เย้หลังมา ไอ้หลัง ไอ้หลัง ไอ้หลัง
เขามือเนี่ยเจ็บมือใช่ไหม
อ๋อ
ไอ้สัตว์เอากระเป๋ามึงเนี่ย
มึงไม่มีอะไรมึงจะมึงอ้วนดูแลอ้วนคือแต่ไม่มีเอาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปยืนให้เสื้อเจม
รู้เลยอะไร
ยิ้มด้วยยิ้มแบบยิ้ม
หรือรู้ว่าคืออะไร
ก่อนจะทำอะไรนอกเหนือจากนี้มึงไปเปลี่ยนเสื้อไป
ว่าอะไร
ต้องรับแปะก็ไม่เอามา
เอ้ยพี่คิดถึงเองมาเนี่ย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 เดี๋ยวรับอย่างดีเลยรับน้อง ญาติมันกลับมาแล้ว
เหรอ โอ้ แล้วรีบมาทำไมวะ
รีบมาทำไม
ไม่อยู่จับหอยจับปูก่อน
สรุปกูไม่ได้ตั้งแต่วันนั้นอะถอดรองเท้ามานี่มาเคลียร์กันให้รู้แล้วรู้รอด
อ้าวเวรแล้วไง
มึงมาเอามึงมาไงมึงบอกกูดิ
ก็มากับแม่
อ้าว
เฮ้ยเหรอ เอาไปมีความสุขมาอยู่นั่น
ฮะ
มีความสุขมาอยู่นั่นแล้วมึงกลับมาทำไมอ่ะ
ก็มี
ไปซะไป
ก็อยากกลับ
ออกไป
เอาอยู่นี่มันมีความสุขกว่า
ไปซะไป
อ๋อโอเคแต่เดี๋ยวมึงรู้ใช่ไหมว่าอยู่นี่มึงไม่ได้เล่นเกม
รู้
มึงจะโดนเคี่ยนอย่างเดียวอ่ะด้วยสายไฟนี่เคี่ย
ดูหมดเลย
เคียนย้อนหลังด้วย
เจอเขาหาคนตีนปีนเกลียว
ที่มึงเล่นเกมอยู่บ้านด้วยมึงนอนกี่โมงแต่ละวันเนี่ยมึงนอนกี่โมง
วะ 4 ทุ่ม
โอ้โห
ทุ่มอุบเลยอะ
แต่วันที่มึงกลับไปวันแรกอะมึงนอน 9 เช้า
ไอ้ มึงนอน 9 โมงเช้ากูเห็นสตอรี่แม่มึง
ทำไมมึงถึงนอน9 โมงเช้า
วันนั้นมันเดือดและทนไปหน่อย
มึงทำท่านี้ไว้
มึงทำไม่รู้เวลา
มึงทำท่านี้ไว้
ทำไม
สะพานโค้งเร็วๆทำ
ก้มหัวลงไปเอามือไพ่หลังแล้วเอาหัว
แล้วก็ ล้างกางเกงออกมากูจะฟาด
ไม่เอา
ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้
แล้วคนมันดูเพลินอ่ะ ตอน 9 โมงหนูก็นึกว่ายัง4
อ๋อ
ทุ่มอยู่เลย
รอ
ดูเพลินจริง
สี่ทุ่มพ่อมึง
มึงไม่เห็นแสงเห็นตะวันเลยเหรอ
อ๋อ มึงดูเพลินอยู่เลยเหรอ
ไม่เห็นอ่ะแม่บิดมากหมดเลย
รอ
โอ้ย
หนุกไหมมีความสุขใช่ไหมกลับบ้านไปเจอแม่เจออะไร มึงรู้ไหมอยู่เนี่ยเขาร้องไห้หามึงเลยวันแรก
ใช่
พวกเราทั้งหมด
พวกกูโฮเลยอ่ะ
ร้องไห้
ร้องไห้อยากให้หนูกลับเหรอ
เออ
กลับกว่าแล้วไง
เอาแล้วปัญหาหัวใจเป็นไงน่ะน้องนีนิวเนี่ย
จ้างไปเด็กก็ไปมีคนอื่นแล้ว
คุยกับเขาก่อนไหมล่ะ
ไม่เอา
ไม่คุยเหรอ
ไม่เอา
สักหน่อยไหมล่ะ
ไม่เอา
นิดนึง
สักหน่อยเปล่า
ไม่เอาไม่อยากฟังอ่ะ
สักหน่อยอ่ะ
ไม่
ไม่แปรงฟันอ่ะสักหน่อยไหม คุยสักนิดนึงอ่ะ
ไม่เอาก็เลิกกันแล้วไม่ใช่หรอ
นิดนึงอ่ะโทรเลย
มึงได้เลิกอะไรมึงยังไม่ได้บอกเลิกเขาเลยเยี่ยมมึงมาทำอย่างนี้มึงคิดว่ามึงถูกเหรอ
ไม่เอา ก็เลิกกันแล้วเขาไปมีคนอื่นแล้ว ก็หนูไม่สำคัญ หน้าเขาไม่มีคนอื่นเลยไม่ใช่เหรอ
มึงก็สำคัญอยู่มึงจำได้ไหมเขากินอะไรบ้าง
ลืมไปหมดละ
อุ้ย
โอ้ย
ไอ้หลังมึงดูเขาลงรูปคู่กับแฟนเขา
ช่างหัวมันเถอะ
อุ้ย
ก็สวยไอ้ลัง
โคตรแซดอะ
แต่เลิกแล้วมั้งแต่ยังไม่ได้ลบ
ยังไม่เลิกอย่าไปเครียดเลย
ไม่ได้เครียด
หรอ
ก็เฉย
มึงดูเหมือนคนไม่เครียดเลยเนาะ
มึง แล้วไม่มึงอยู่นู่นมึงมีสาวมาจีบอะไรบ้างไหม
มีต้องมีอ่ะ
ไม่มีนะ
เอา กูแทงไปน่าจะว่ามีสักหน่อย คิดถึงพวกกูไหมอ่ะน้อง
คิดถึงมาก
เรากลับมารวมแก๊งกันแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่
ทำไมไงนั่นน่ะ
เออคิดถึงแต่ว่าคืนนี้มันต้องโดนซ้อมนะกูส้นตีนไงข้อหา
รับน้อง
ไม่คิดถึงมึงแต่มึงเล่นเกมทั้งวันเลยว่ากูรับไม่ได้แบบคนอย่างมึง
ก็ไม่ถึงทั้งวัน
ถึง
10 โมง 11 โมงเป็นต้นไปนะ
ไอ้เหี้ยแล้วเล่น
10 โมง 11 โมงเป็นต้นไปนะ
ไม่วางมือถือเลยนะ
วางบัง
มึงขโมยโทรศัพท์แม่งไปใช่ไหม
ขโมยไปไหน
ขโมยไปเล่นเกมเอ้ยแต่แม่มึงโทรมาโทรหาแม่มึงก่อนเลยงั้นโทรหาแม่มึงแล้วด้วยบอกว่ามึงดื้อเลยมาถึง
ปีนหลังคาเลยมาถึง
แล้วดื้อตอนไหนเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ว่าไงน้องมาแล้วเหรอ
ครับผมแม่คุยกับน้องไหมครับ
คุยครับ
อ่ะ คุยกับแม่ว่า
ไม่มีอะไรจะคุยแล้ว
มีบอกว่าถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับแม่ เอาคุยกับแม่ก่อน บอกว่าคิดถึงแม่อยากกลับไปอีกรอบ
เป็นยังไงไม่อยากคุยกับแม่เลยพอไปอยู่โน่นพอไปอยู่บ้านก็บอกไม่อยากกลับ
ก็ทั้งสองอ่ะ
พอไปอยู่กับพี่เขาก็ไม่อยากคุยกับแม่แล้ว
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็มันอยากกลับครึ่งนึงไม่อยากกลับครึ่งนึงอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าได้หน้าแล้วลืมหลังนะเนี่ยแบบนี้น่ะ
ใช่ไหมถูกไหม ใช่แม่บอกว่าใช่
ไปทางไหนลืมทางนั้นนะ
ถูกไหม
ใช่
จริงๆตอนอยู่บ้านพี่สาวถามเจ๊ถามหน่อยอยากกลับไหมใจก็ไม่อยากกลับหรอกอยากอยู่บ้านมากกว่าพอไปส่งปุ๊บไม่สนใจแม่เลย
ถูกไหมเพชร
ใช่
ดื้อไหม
ก็ยังไม่
เริ่มดื้อหรือยัง
ยัง
คิดดีๆ
ก็ยังไม่ผิดอะไรเนี่ย
<laughs> อ๋อยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
พี่ชายเมื่อเช้าพี่ชายเขาจะมาส่งด้วยแล้วทีนี้แม่บอกว่าแม่เลยมาโคราชเลยไม่ได้มาเขาอยากมาเห็นพี่ๆอยากจะมาขอเสื้อหรือเปล่าไม่รู้เห็นน้องเอาไป
อ๋อครับผม
น้องใส่ใจสีเหลืองนะขอน้องไป
อ๋อครับ
ชอบ
มันมีอยู่ครับแม่ยังไงเดี๋ยวส่งไปให้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวแม่กลับไปแม่จะแวะเข้าไปหาน้องอีกทีไม่รู้เขาอยากให้แม่เข้าไปหรือเปล่า
อ๋อ อยากให้แม่เข้ามาไหม
ผิดเลย
แล้วตอนนี้มีการบ้านไหมเนี่ยเพชร
ก็มี
งานที่ครู ที่พี่เขาไปเอามาไว้ให้อ่ะ
มีอยู่ครับแม่อยู่บ้านนี่แหละครับ
ให้น้องทำด้วยเดี๋ยวถ้าครูเขาให ไปส่งวันไหนนะแม่จะแจ้งอีกที
โอเคครับได้เลยครับ
จ้างั้นแค่นี้แหละลูกฝากด้วยนะ
ครับได้เลยครับ
งานกูปีได้ยังก็อย่าเลย
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มึงบ่นอะไรอ่ะกูถามหน่อย
มึงมานี่มาทำกันบ้านลุกมาทำกันบ้าน
อยู่บ้านมึงได้ทำบ้างไหมสตีนมานี่ เอามึงอย่าทำตัวนวลนะ
มา มึงมาทำกัน
เดี๋ยวแขนหลุดขึ้นมาพวกกูรับผิดชอบอีกสัตว์
มึงมาทำกันบ้านมึงมาทำกันบ้าน
เอาแล้วกันละ วันนี้
เมื่อวานมันกวนตีนพี่อ่ะพี่จำได้ไหม
ไอ้มาทำมึงมาทำกันบ้านมึงมาทำกันบ้าน
วันนี้ไม่ได้อีกละ
มึงมาทำกันบ้าน
โอ้ มึงรู้เรื่องไหมว่าเขาให้ทำอะไรบ้างเนี่ยกูก็ไม่รู้มึงอ่านเอา
ทำกันบ้าน กูบอกให้มึงทำ
แม่ที่สองคน หนูแม่ที่สองคนนี่
มึงมามึงไม่เตรียมมาเลยสักอย่างนะสีเสริมมึงได้เอามาไหม
เอามาเอามาหมด
แล้วอยู่ไหน
ไม่เจ็บ
แล้วมันจะไปอยู่ห้องนั้นได้ยังไงวะ
ไม่หนูไปดู
ทำกันบ้าน
ดินสอ
กูจะรู้กับมึงไหม
เอ้ยทำไมมึงไม่หาวะ อะไรขนาดนั้นน่ะ
เหนื่อยเหนื่อยมึนหัว
ทำงานบ้าน
ดินสอ
กรีดเลือดแล้วเขียน
ที่เขาพูดก็มีเหตุผลทำ
พี่ก็กินของพี่ดิจะได้ไปเขียน
โอ้โหเถียง
เอาแล้วจะดินสอไหนอ่ะ
กูบอกว่าให้มึงเอาเล็บจิกเนื้อตัวเองให้ขาดแล้วเอาเลือดมึงมาเขียน
พี่เอาเรื่องที่ดีหนูไม่ได้โง่
ถ้ามึงไม่ได้โง่ป่าที่มึงเดินไปเอาดินสอแล้วไอ้ควาย
คลิปหน้ากูฟาดมึงจริงแน่กูลงบัญชีดำไว้หลายเรื่องในคดีมึงอะคดีอะไรบ้างไงพูดไป
เรื่องที่หนึ่ง
มึงทำร้ายเจ้าพนักงานเลย
เรื่องที่สอง
มึงจอดรถไอ้ตรงทางไอ้ฟุตบาทไอ้แดงขาวอ่ะห้ามจอด
เรื่องที่สาม
บีบแต่ไม่ใช่ถิ่นอะ
หนูขับรถไม่เป็น
มึงขับไม่เป็นไงแต่มึงบีบแต่ของแม่มึงอ่ะแม่มึงขับอยู่แล้วมึงไปบีบเขาทำไมอ่ะ
แล้วที่พี่บอกว่าหนูขับไปลงเส้นขาวแดงนี่ใครขับอ่ะ
มึงจอดมึงกับแม่มึงสองคน
ก็หนูขับไม่เป็น
แต่มึงไม่ห้ามแม่มึงเนี่ยว่าตรงนี้ผิดกฎจราจร
หนูไม่รู้
กูให้ผิดกูให้คดีผิดอยู่ดี ขั้นต่ำมี30 ปีอ่ะบอกให้
มึงไม่สมควรได้อยู่โลกบนโลกใบนี้ ชอบ
ก็โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้
ทำไงวะเนี่ย ทำไมเป็น
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับสรุปว่าไอ้หลังกลับมาแล้ว
แล้วไหนหน้าไหนหลังเนี่ย
อยากพูดซะด้วย
เอาจริงหนูไม่รู้ว่าไหนหน้าไหนหลัง พี่ดูให้หน่อยไหนหน้าหลัง
เอาเหี้ยนอนต่อแล้วนะ
เฮ้ยมึงเอาไงเนี่ย
แล้วเขียนชื่อตรงไหนเนี่ย
ขี้เอา